ปี
นี่สี่คนบ่
ลุงป้านะอาหลานสาว
อ่า อันนั้นป๋าที่ไปด้วยกันกับเราใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
แล้วก็
หน้าตาคือกันค่ะ
อันนี้คุณแม่ค่ะ แล้วก็ป๊าป๊าค่ะ
ค่ะ ป๊าป๋ามา
แม่น้องหมิว
เบิ้งหน้าตาคือกันค่ะพี่น้องว่าแม่นแฝด
อันนี้แม่นางยักษ์ แม่แม่แม่
แม่นางยักษ์ค่ะ
ป๊าด
แม่เดี๋ยว เดี๋ยวพี่บุญจะไปบ้านด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ไปบ้างค่ะ
ไปไปบ้านปะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปบ้านเราเดี๋ยวเวลาหนูค่อยจะพาไปเก็บเป็ด มันอยากไปเบิ้ง
ไปเบิ้งเป็ด
มื้อนี้สิไปเกียร์เป็ดน้ำน้องหมิวเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้อง
ไปสวนก่อน
พี่น้องเบิ้งน้องสาวน้องสาวคือกันค่ะเบิ้ง คือกันค่ะชื่อชื่ออะไรคะชื่ออะไร
อบเชยค่ะ
น้องอบเชยน้องอบเชยอันนี้ ชื่อชื่ออะไรครับ ชื่อบอส ชื่อบอสแล้วอันนี้ล่ะชื่ออะไร
อันนี้น้องสาวลูกชายน้องหมิว
ต้นหลิว ต้นหลิว โอ้ หน้าตาสวยเหมือนพี่หมิวเลย เหมือนกันเลยพี่น้องมิตรพูดหน้าตาดีๆ นี่อยู่กับครอบครัวน้องหมิวนะคะ มาหน้าตาลูกสาวเงี้ยนี่ลูกชายเงี้ยนี่หน้าตาดีไปทุกคนเลยพี่น้องเบิ่งหน้าตาคือกันแบบเลย น่ารัก เอาค่ะเอาให้เป็น <laughs> เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวพาไป ตอนเย็นเดี๋ยวพาไป <laughs> ไปเก็บเบ็ดเดี๋ยวพาไปเก็บเบ็ดมาแล้ว
ไปไปมาแล้วไปคุ้มรถเฮา
อืม บ่ให้นั่งนะ <laughs> นะคะ เนี่ยนะคะบรรยากาศ <laughs>
น่าใจก็อยากกินพกไปย่างอยู่อย่างนี้ก็ได้ ทั้งเสียดายไล่สด
โอ้ของฝากเลย <laughs> เป็นของฝาก นะคะพี่น้องหลังหันไว้ที่ลำซิ่งนะคะที่น้องหมิวเคยอยู่เมื่อก่อนนะคะ ตอนนี้เพิ่นก็รับงานแล้วกัน แล้วก็ไอ อันนี้เป็นงานที่เพิ่นเซ็นสัญญาไว้นะคะนี่ธนากรแดนซ์นะพี่น้อง อ่าผู้ใดบ้านการเรือนเคียงอยาก อยากได้ทีมงานของน้องหมิวนะคะทีมงานเดิม อ่าลำซิ่งเป็นลำซิ่งค่ะพี่น้อง ติดต่อเพิ่นเขาไปได้นะคะ สำหรับน้องหมิวก็ประจำการอยู่ที่ สาวน้อยลำเพลินโชว์เฮาเก่านะพี่น้องเนาะ เอาไป อ่าสำหรับผู้ใดอยากได้น้องหมิวก็ติดต่อบอสโจนะคะซ้อนนุชแล้วก็เฮียหน่อยเข้าไปได้นะพี่น้อง นี่น้องกำลัง ให้น้องพักผ่อนกันนะคะ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งนะฮั่น
ไปเกียร์เพชรจะได้ร้อยเพชรนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องพักผ่อนกันนะคะเดี๋ยวเจ้หมูออกไปถ่ายข้างนอกให้เบิ้งนะคะ น้องกำลังจะเปลี่ยนชุดเนาะ เดี๋ยวเอาออกไปเบิ้งข้างนอกพี่น้อง นะคะ วู้คนหลายค่ะพี่น้องเบิ้ง อันนี้อยู่บึงกาฬนะบึงกาฬ อำเภอพรเจริญพี่น้อง พรเจริญบึงกาฬเบิ่ง ลูกตื่นเต้นทุกคนเลยพี่น้องตั้งหลังอ่ะมีนางนะปลุกเลี้ยวเห็นมาเนาะ เนี่ยพี่น้อง มาแรงเขาก็มีแม่นจักรพันธ์นะคะ มาลำคนใจแฟน บ้าดบางคนไหมพี่น้อง มารับยิ่งใหญ่ค่ะพี่น้องบ้าน เอ่อ เป็นงานอันนี้นะคะ คนบางคนหลายพี่น้อง เมื่อกี้ถ้าน้องหมิวบ่มีโอกาสได้ออกมาถ่ายเบิ่งคนเนาะ เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องพายังไปเบิ่ง คนหลายค่ะนะคะ จ้ะ มันแดดนะพี่น้องเพิ่นก็เลยเอาโฮมมายังมากั้งนะคะ แดดคัก
บ่ไม่ต้องสร้างคนนี้ไงนะบอกโอ้ยเราจะต้องสร้างคนไหนไหนเราสิสร้างคอยพูดเดี๋ยวแต่เราคอยขึ้นไงอยู่พูดเดี๋ยว ลองใช่ไหมได้ ฮะ หัวไงมาเออลองได้กันสิลองลองไม่ได้กันสิลอง สาวลำเมืองตุลา สาพัดมาถึงเลยหัวใจสาราเธอเองตอนเลือกคนหาคนไกลลมพัดแห้งสะเทือนไปหอดหัวใจผู้เราเคยบอกไว้ลมแบบนี้เรื่องก็สายลมตาสายอย่างนอสายลมปีนี้กระแสลมพัดมาที่และได้คนคอยไม่ว่าจำความอายสัญญาใจให้ไว้ก่อนละไปอยู่ฝั่งนั้นแล้วนะคือบอกมาดังสัญญาใจ
คนหลายค่ะพี่น้อง
โทรหาเสียบ่จากเรือโทรหาเสียบ่จากเรือพวกเอาเรือเรือเรียกสะกดคนหัวว่าเขาถ้าไปว่าว่าบอกว่าพบเรื่องหาสิบ่ได้มันมาอยู่หาน้องสายลมบอกเพื่อแบบนี้มาหอดแล้วนะหอดยามแล้วนะแม่ตัวไอ้บ่เธอ ว่าเสือน้องเกิดทำคนซา ว่าไปพ่อนาไอ้อยู่นาเบกเสีย เสียงว่าเธอใส่สองผู้สาวหน้าตาดี บอกกันเลยจุดเองน้องแท้สะเดือนใจ โทรหาอายโทรขึ้นมาให้เราบ่เอง เมื่อเธอหยิบของที่คนไทยมีคนบอกว่า
คนหลายค่ะพี่น้อง อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนนะคะพี่น้องอ่าฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องเจหมูเจียวทั่ว Official ไว้นำเด้อ อ่าเดี๋ยวถ้ามีคลิปดีๆนะคะ มีอะไรน่าสนใจมีคลิปมวนๆห้าห้า อ่าเดี๋ยวเจหมูจะลงให้พี่น้องได้รับชมนำกันนะคะ อ่า สำหรับวันนี้ก็เขาก็อยู่ที่บึงกาฬเนี่ยเนาะพี่น้องเนาะอ่า ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ค่ะสวัสดีค่ะ